คนคนนี้ที่มีความหมายยิ่งใหญ่ที่รักมาเต็มหัวใจ ตลอดเวลา คนคนนี้อบรมสิ่งดีล้ำค่าสั่งสอนด้วยใจเมตตาความรักไม่เคยน้อยไป แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น
โอ้โห
ตามต่อเนื่องตามทุกวัน
เอา
เรื่องของตองที่บอก
อ๋อนักเรียนหยุดไปเลยแนะนำให้คุณครูใช้
โอ้โหเร็วโอ้
YouTube Premium นะคะ
ตามที่ซ้อมเร็วๆลูกเออ
อ่ะยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะลูก แต่งตัวสวยๆยิ้มหน่อยนะคะ
คนคนนี้ที่มีความหมายยิ่งใหญ่ที่รักมาเต็มหัวใจให้ฉันตลอดเวลา คนคนนี้อบรมสิ่งดีล้ำค่าสั่งสอนด้วยใจเมตตาความรักไม่เคยน้อยไป แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น
ซ้อมอยู่นิดนึง <laughs>
ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ จะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ที่มีให้เต็มล้นใจถึงทดแทนค่าสิ่งนั้น จะกี่วัน กี่เดือนกี่ปีพ้นผ่านให้รู้ว่านานเท่านานไม่คิดลืมค่าน้ำนม แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น
โอ้เร็วโอ้
ไม่จากไปไหน
เออ
เมื่อยามที่ฉันไว้
เขาซ้อมสองวัน
วัน แรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน คือยามที่ฉันไว้วัน แรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลึกซึ้งและขอบพระคุณ จะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ ที่มีให้เต็มล้นใจ จึงทดแทนค่าสิ่งนั้น จะกี่วัน กี่เดือนกี่ปีพ้นผ่าน ให้รู้ว่านานเท่านาน ไม่คิดลืมค่าน้ำ